สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home ครับ วันนี้วันอังคารที่ 29 มีนาคม 2565 ก็อยู่กับเรา 3 คนนะครับ ผมขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามหัวข้อของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ก็ยังคงเป็นช่วงพักเบรกทีมชาติครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยสื่อเขาก็จะหาเรื่องราวบทวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้เป็นเรื่องของน่าสนใจนะ
ครับ
เป็นการเปรียบเทียบค่าตัวของอดีตนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับกับค่าเงินปัจจุบัน ยกตัวอย่างสมมุติว่านะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นเป็นนักเตะที่ก่อนจะมีเอฟเฟกต์ของเนย์มาร์ที่เปเชไปฉีกสัญญามาจากบาร์เซโลนาเนี่ยนะ
อือฮึ
เขาจะมีค่าตัวเท่าไหร่ในยุคสมัยปัจจุบัน เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเคยมีสถิติโลกเขาก็ทำมาตลอดนะครับวันนี้เราก็หยิบยกกันมาพูดคุยหลายคนเลยทีเดียวนะก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแต่ว่าก่อนจะไปเริ่มต้นนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนครับน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับอย่าลืมเติมความสดชื่นนะครับด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างด้วย
ขอคำว่า เชียร์
เชียร์เลอร์
มันต้องอย่างนี้
เสียงดังฟังชัดนะแล้วก็ฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยนะครับบริการด้านการเงินธุรกรรมต่างๆครับสามารถทำได้แล้วที่กสิกรไทยแล้วก็แอปพลิเคชัน K-Pass สมัครเปิดบัญชีนะครับผ่านแอปได้เลยโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาครับ
ครับ
โอเคนะครับไปเริ่มกันที่ detail ของบทวิเคราะห์ตัวนี้กันก่อนเลยครับว่าความเป็นมามันเป็นยังไงแล้วก็กฎเกณฑ์เนี่ยเขาวัดจากอะไรบ้างนะครับทาง The Athletic UK นะครับเขาไปเชิญคีแรนแม็กควายคนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินฟุตบอลจากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจะบอกว่าเป็นเซเลบเป็นคนดังที่สุดของเกี่ยวกับการเงินฟุตบอลในอังกฤษแล้วก็ว่าได้เพราะว่า BBC เนี่ยเชิญมาวิเคราะห์อย่างบ่อยเลยนะครับแล้วก็หนนี้มาอยู่กับ The Athletic เขามาวิเคราะห์นักเตะในอดีตครับที่มีการย้ายตัวด้วยเงินที่แพงในยุคนั้นตามเศรษฐกิจยุคนั้นๆนะแล้วถ้าเกิดเอามาเทียบว่าเฮ้ยถ้ามันแปลงเป็นเงินณปัจจุบันเงินมันเฟ้อตั้งแต่ปี 2019 ที่โอ้โห ก่อนปี 2019 ที่มันเคยมีเคสของเนย์มาร์เอฟเฟกที่ย้ายจากบาร์เซโลนาไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ 198 ล้านปอนด์หรือว่า 222 ล้านยูโรนะครับ ซึ่งมาดูกันว่านักเตะแต่ละคนจะค่าตัวเท่าไหร่ ซึ่งเขาไม่ได้เอาปัจจัยเกี่ยวกับโควิด-19 มาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะว่าหลายคนก็รู้ว่าพอมีโควิดเข้ามาบางทีค่าตัวต่างๆมันลดลงไปนะครับ
อืม
การคำนวณนี้จะอ้างอิงเทียบอัตราส่วนจากค่าตัวในตอนนั้นกับค่าเงินในปัจจุบัน ซึ่งจะมีมูลค่าที่สูงขึ้นแตกต่างกันออกไป ไปดูกันเลยครับว่าแต่ละคนจะมีค่าตัวเท่าไหร่ในตอนนั้นครับ
ครับผม
ครับ
นะ เราเริ่มกันที่ เราจะเอาคัดเฉพาะคนที่ทาง Athletic เขาจะมีแยกออกมา แล้วเดี๋ยวจะมีเป็นกราฟิกสรุปให้เพื่อนๆได้เห็นภาพรวมกันด้วย เอา
อือฮึ
อืม
คนที่เป็นสถิติโลกดีกว่านะ เมื่อปี 1996 นะครับนั่นก็คืออารันเชียเลอร์นั่นเองนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยย้ายจาก แบล็กเบิร์นนะครับ ไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในปี 1996 ด้วยค่าตัว 15 ล้านปอนด์
อือฮึ
แต่ 15 ล้านปอนด์ดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็น 15 ล้านที่ค่าตัวสถิติโลกนะครับ เยอะที่สุดในโลกตอนนั้นเลยนะครับ
อือฮึ
ยุคนั้นเนี่ยคือค่าเงินมันต่างจากตอนนี้มากขนาดไหน เราลองเทียบกันดูให้เห็นภาพนะ เอาง่ายๆ อย่างเช่นเรื่องลิขสิทธิ์ของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ตอนนั้น Sky Sport ได้ดีลกับทางพรีเมียร์ลีก ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยแค่ 670 ล้านปอนด์
อืม
670 ล้านปอนด์นะครับ อันนี้ย้ำนะ ตอนนั้น
ครับ
ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย ดีลล่าสุด 2022 ถึง 2025 มีมูลค่าพุ่งไปอยู่ที่ 5.1 พันล้านปอนด์แล้วนะครับ โอ้โห เกือบ 10 เท่านะฮะ ดังนั้นตัวเลขมันผันผวนไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็พอคำนวณออกมาแล้วเนี่ย จากการคำนวณของเขาเนี่ย ทาง Athletic UK แล้วก็จับมือร่วมกับ คีแรน แม็กไกวร์ ผลที่ออกมาก็คือตัวของ อลัน เชียเรอร์ เนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ 222 ล้านปอนด์ ย้ำว่าปอนด์นะ
โอ้โฮ
ไม่ใช่ยูโรด้วย ก็คือจะทำลายสถิติโลกทันทีฮะ
อืม
อันนี้คือการคำนวณ
โคตรโหด
จากตัวนี้นะ
<laughs> เยอะกว่าของเนย์มาร์อีกเพราะว่าของเนย์มาร์198ล้านปอนด์นะแต่ของเชียเรอร์เนี่ย222ล้านปอนด์แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เนี่ยนะมันจะมีทีมซื้อหรือเปล่าด้วยค่าตัวระดับนี้นะครับแต่ก็มันเป็นการย้ายกี่ปีแล้วอ่ะ
อืมๆๆ อือฮึ โอ้โฮ
20
20 กว่าครับ
26 ปีที่แล้ว
อื้อฮือ
โอ้โห อันนี้เราต้องย้ำ
แต่มันเข้าใจได้นะ คือมันเข้าใจได้ตรงที่เขาวัดจากหลายๆปัจจัยไงวัดจาก15ตอนนั้นมันควรจะเป็นเท่าไหร่ตอนนี้แล้วก็วัดจากการที่ว่ามูลค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของยุคนั้นเนี่ยมันไม่เท่าไหร่แต่ปัจจุบันเนี่ยคือมันขึ้นแบบมหาศาลมากๆทำให้แต่ละทีมก็มีเงินมากยิ่งขึ้นแล้วฝีเท้าระดับอลันเชียเรอร์ตอนนี้คือยังเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกอยู่อะยิงเยอะสุดของพรีเมียร์ลีกแล้วอะเขาก็มองว่าถ้ามันจะเป็นการทำลายสถิติโลกณตอนนั้นและเทียบกับปัจจุบันมันก็ควรจะเป็นการ
อืม
สร้างสถิติโลกเช่นกัน
<chuckles>
เออถูกต้อง
เออ
นะครับอ่ะโอเค
น่าสนใจ
นี่คือคนแรกนะ คนต่อมาครับ มาดูกันที่รอยคีนนะกองกลางตีระเบิด
อืม
ครับผม
ระดับตำนานนะครับ ก็ตอนที่ย้ายจาก Nottingham Forest ไปอยู่กับ Manchester United ดีลนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 1993 นะ ค่าตัวที่ย้ายตอนนั้นเนี่ย 3.75 ล้านปอนด์ครับ ซึ่ง
อืม
มันอาจจะดูถูกมากๆเลยในยุคสมัยนี้นะครับ คือถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ย 3.7 ล้านเนี่ย โอ้โห ซื้อนักเตะแบบ ระดับไหนได้บ้างอะ
ดาวรุ่ง ได้แค่ดาวรุ่งนะ
ดาวรุ่งบางคนเนี่ยยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ในยุคนั้นเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นค่าตัวที่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ นี่ถือว่าเป็นกองกลางคนสำคัญในยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับ ก็กวาดแชมป์มากมายครับ แชมป์ลีก 7 สมัย FA คัพ 4 สมัย
อืม
แล้วก็ได้แชมป์ยุโรป หรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปัจจุบันเนี่ย 1 สมัยด้วย ถึงขั้นที่เซอร์อเล็กเนี่ยออกปากชมเลยนะ บอกว่าขอแค่มีรอยคีนเนี่ยจะเล่นบอลหรือว่าจะพายเรือจะทำอะไรก็ชนะทั้งนั้นเลยนะ ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆของแมนยูในยุคสมัยนั้น
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับเม็ดเงินปัจจุบันครับ ด้วยสัดส่วนการคำนวณต่างๆนะ ก็ค่าตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 94.2 ล้านปอนด์ครับ ก็จะแซงหน้าปอป็อกบาขึ้นมาทันที แล้วก็น่าจะมีค่าตัวเนี่ยนะมากกว่า ดีแคนไลซ์ มิดฟิลด์เบอร์ 1 ทีมชาติอังกฤษณตอนนี้ด้วยซ้ำไป นี่
อืม
นะให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ
เออจาก15เป็น222แล้วก็จาก3.75เป็น94.2ซึ่งเคสเนี้ยเกิดขึ้นในช่วงปี19กว่าๆนะครับทีนี้ครับ
อืม
ครับผม
มาดูคนต่อไปอันนี้ไม่ได้นานมากนะครับก็เมื่อปี2004นะครับดีดิเย่ดร็อกบาจากโอลิมปิกมาร์เซยมาอยู่กับเชลซีย้ำนะว่าปี2004ซึ่งมันห่างจากตอนเชียเรอร์แล้วก็รอยคีนเป็น10ปีเหมือนกันนะครับเชลซีเนี่ยไปสอยดร็อกบามาจากมาร์เซยค่าตัว24ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนั้นเป็นสถิติสโมสรนะครับไม่ใช่สถิติโลกแต่เป็นสถิติสโมสรแล้วทางคีแรนแม็กควายเขาก็บอกว่าค่าเงินในปี2004เนี่ย มันจะเป็น24ล้านปอนด์ตอนนั้นก็ไม่แปลกเพราะว่าค่าเงินยุคนั้นเนี่ยก็แซงยุคของอลันเชียเรอร์กับรอยคีนไปแล้วส่วนผลงานที่ทำกับเชลซีก็ยอดเยี่ยมมากครับประสบความสำเร็จมากๆนะครับก็เรียกว่าถ้าวัด กับเนย์มาร์ร่างเปแอสเช กับดร็อกบาร่างเชลซีเนี่ยคีแรนแม็กควายบอกว่าโอ้โหคุ้มกว่าตอนที่เปแอสเชซื้อเนย์มาร์อีกนะเพราะว่าดร็อกบาเนี่ยก็ยิงไป164ประตูจาก381เกมพาทีมเป็นแชมป์ได้ทุกรายการในระดับสโมสรเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคำนวณเป็นเงินปัจจุบันนะครับเขาบอกว่า24ล้านปอนด์เมื่อปี2004เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นในปี2022ค่าตัวของดร็อกบาน่าจะอยู่ที่ 94.9 ล้านปอนด์น้อยกว่าลูกากูนิดเดียวแต่ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่ดีครับเพราะซื้อมาแล้วก็สร้างประวัติศาสตร์ให้กับเชลซีได้มากมาย
อืม
นี่
คือ มันแพงนะ 94 ล้านเนี่ย แต่หมายถึงว่าบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย ถูกกว่าลูกากูอีกเหรอ คือเราต้องเทียบในอัตราส่วนไง ว่า ไอ้ ณ ตอนนั้นด็อกบาถือว่า เราว่ากันตามตรงตอนที่มาจากมาร์เซย มาสู่เชลซีอ่ะ
ให้ดูก่อนมา
ให้ดูก่อนมา ผมว่าเขาเป็นกองหน้าที่น่าสนใจ แต่ยังไม่ใช่แบบ เฮ้ย เราไม่รู้ว่าเขามาแล้วจะโหดขนาดนี้อ่ะ เข้าใจปะ 24 ตอนนั้นก็คือแพงมากแล้วนะ
คือ ดร็อกบาเนี่ยมาในแบบ MVP ลีกฝรั่งเศส
เออ
นะ ส่วนลูกากูเนี่ยมาในแบบ MVP ลีกอิตาลี
เออ เออก็ใกล้
ซึ่ง
ก็เหมือนกันนะ
มาตร ฐานของอิตาลีจะเหลื่อมๆนิดนึงอยู่แล้วถูกไหม
อืม
ก็ถือว่าตัวเลขใกล้เคียงเลย
ครับ
พอคำนวณออกมาแล้วนะ
ซึ่ง
เออ
พอมาดูผลงานที่ออกมาคนจะบอกว่า โอ้โห ทำไมดร็อกบาถูกขนาดนี้ แต่ย้ำอีกทีว่ามันคือค่าตัวตอนย้ายมา ซึ่งตอนแรกอ่ะเราก็ยังไม่มีใครรู้ว่าดร็อกบาจะปังขนาดนี้ไง
ใช่ไง ใช่ครับ
อืมถูกต้อง
ทีนี้จากด็อกบามาดูเวนรูนี่ อันนี้เป็น จะบอกว่ายุคเดียวกันก็ว่าได้ เพราะว่าปี 2004 ปีเดียวกันเนี่ย
เดียวกันเดียวกัน
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสอยมาจากเอเวอร์ตันนะครับ เป็นดาวรุ่งเลย วัยคะนองเลยนะฮะตอนนั้น ค่าตัวเนี่ย 30 ล้านปอนด์ ซึ่งก็มหาศาลครับ สำหรับการเซ็นนักเตะคนหนึ่ง 30 ล้านปอนด์ในยุคนั้น ก็ ถือว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยมากกว่าด็อกบาร์ 6 ล้านด้วยนะ ในปีเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ใช่
แมนยูเนี่ย ถ้าเปรียบเป็นเงินปัจจุบัน ถ้าจะซื้อรูนี่ในจำนวนเงินเท่านั้นเนี่ย จะเป็นที่ 118.6 ล้านปอนด์ โอ้โห ทะลุ100 ล้านเลยนะ
โอ้โห
นี่ก็คือจะเป็นสถิติพรีเมียร์ลีกเหมือนกันนะ
<laughs>
สมมติถ้าซื้อในยุคนี้จริงๆ 13 ปีของรูนี่กับแมนยูไนเต็ดเนี่ย
อืม
มันตอบได้ทุกอย่างว่าเขาคือโคตรตำนานอย่างแท้จริงนะ เพราะว่าเป็นดาวซันโวสูงสุดของสโมสรน่ะ 253 ประตูจาก 559 นัด ทำลายสถิติของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเนี่ย อันนี้ก็เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันก็เอามาให้ด้วยตัวเองเลยนะฮะ เพราะว่าทำลายสถิตินะ
อืม
แล้วก็มา เป็นดาวรุ่งชนิดที่ว่าตั้งแต่ตอนที่อายุ 15 16 17 เนี่ย เหมือนกับ โอ้โห เจอกับผู้ใหญ่นี่เล่นไม่กลัวเลยอะ เล่นได้เลยเนี่ยแล้ว
อืมใช่
สื่อเขาก็ชมด้วยว่า จะมองว่าจะหาใครที่เหมือนรูนี่ในอนาคตเนี่ย อาจจะหาได้แต่อีกนานหรือเปล่า หรืออาจจะหาไม่ได้เลย ก็อาจจะไม่มีเลยด้วยซ้ำสำหรับนักฟุตบอลอังกฤษที่แบบตอนเป็นดาวรุ่งแล้วเทพขนาดนั้น นะฮะ
อืม
เห็นภาพเห็นภาพ
แต่ตอนนั้นผมจำได้นะ2004เนี่ยตอนที่รูนี่ย้ายค่าตัว30ล้านตอนนั้นโอ้โหเป็นที่แบบ เป็นที่ฮือฮากันมากอะตอนนั้นอะนะเพราะว่าซื้อมาคือฟอร์มดีกับเอเวอร์ตันแต่ว่าย้ายมาตอนนั้นน่ะอายุก็ยังน้อยอยู่แต่โหแมนยูเลือกจะลงทุนด้วยเม็ดเงินขนาดนี้ในณตอนนั้นถือว่าเป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่ก็โหดูจากจำนวนประตูแล้วผมว่า
ใช่
<laughs> ไม่มีอะไรคาใจ
คุ้ม มันมาปีแรกมันเล่นดีเลย
คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม
มาปีแรกคู่รุดฟานนิสเตลรอยเล่นดีเลย
เออ
4-4-2 คืออาจจะยังไม่ได้แชมป์ทันที แต่คือเล่นคลิกทันทีเลย แล้วไม่นานก็ได้แชมป์ลีก
ใช่
รอไม่นาน
อืม
เอออ่ะโอเคทีนี้เรามาดูในยุคสมัยใหม่กันบ้างนะครับอันนี้คือใกล้เคียงจากยุคปัจจุบันมากที่สุดแล้วนั่นก็คือเควินเดอบรอยครับย้ายจากวอลฟสบวกเนี่ยมาอยู่กับแมนซิตี้เมื่อตอนปี 2015 หรือว่าเมื่อ7ปีที่แล้วนี้เองนะครับแต่ก็เกิดขึ้นก่อนเนย์มาร์เอฟเฟกต์นะเพราะว่าของเนย์มาร์เนี่ย 2017 นะเดอบรอยเนี่ยถูกเรียกได้ว่าเป็น playmaker ที่เก่งที่สุดณตอนนี้นะครับแล้วก็ย้ายมาจากวอล์ฟบวกเนี่ยมาแมนซิตี้เมื่อปี 2015 ก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่ไม่ธรรมดาครับ 55 ล้านปอนด์แน่นอนว่าค่าเงินในช่วงนั้นก็เริ่มที่จะแพงขึ้นมาแล้วแต่ก็ยังไม่ peak เท่าตอนที่มีเคสของเนย์มาร์ ถ้าเกิดเอาเงินมาคำนวณใหม่นะครับคิดเป็นอัตราปัจจุบันนี้เนี่ยก็คิดว่าค่าตัวของเดอบรอยน่าจะแตะหลัก 84.4 ล้านปอนด์ก็คือเพิ่มขึ้นมาจากของเดิมเนี่ย 29.4 ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่แปลกใจครับว่าต่อให้เป็นเงินปัจจุบันเนี่ยยังไงแมนซิตี้ก็น่าจะยอมจ่ายครับด้วยผลงานของเควินเดอบรอยครับเพราะว่าช่วยทีมโอ้โหประสบความสำเร็จอย่างสูงนะกวาดแชมป์เป็นว่าเล่นเลยแล้วก็ได้รางวัลส่วนตัว PFA เนี่ยไปถึง2ปีด้วยก็คือ 2019 2020 แล้วก็ 2020 ถึง 2021 นี่การันตีฝีเท้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยุคไหนเนี่ยผมว่า แมนซิตี้ก็น่าจะต้องเลือกลงทุนในดีลของเดอบรอย
และนี่คือการซื้อ ก่อนที่จะรู้ว่าเดอบรอยโคตรเทพด้วยนะ ย้ำนะ ว่าตอนนั้นคือเป็นแววดีมาก
ใช่
แต่ก็ยังไม่ได้รู้ว่าแบบโอ้โหจะแบบออกดอกออกผลได้เยอะขนาดนี้
อืม
อืม
นะครับนี่คือค่าตัว
ถือว่าแมนซิตี้เขาก็มี ตัวเลขในใจนะที่ผ่านมาเวลาเขาซื้อเราเห็นปะอันนี้ก็เป็นยุคที่ค่าตัวค่อนข้างแพงนะเขาจะซื้อประมาณ50-60 ล้านอ่ะพอตีเป็นเงินออกมาแล้วอ่ะมันก็มีความคุ้มค่าอยู่นั้นนะคือเขาก็ไม่ถึงขั้นว่าไปเบรกเป็นร้อยล้านเพิ่งมาเบรกตอนแจ็คกรีลิชนี่แหละ
ใช้คำว่าผมว่าสเกลของซิตี้เขาเจ๋งนะ
อืม
คือถามว่ามีซื้อมาแป๊กไหม มันก็มีบ้างแต่ผมว่าไม่เยอะ ส่วนใหญ่อะเขาจะซื้อแล้วค่อนข้างปังนะครับสำหรับแมนซิตี้
น้อย อืม
ใช่
ทีนี้ครับ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่า อ่ะ 20 คนที่ค่าตัวแพงที่สุด ถ้าเกิดวัดจากค่าตัวในอดีต แล้วก็แปลงเป็นเงินค่าตัวในปัจจุบันจาก The Athletic UK นะครับ
อืม
ไปดูกันหน่อยนะครับว่ามีใครกันบ้างนะครับ อันดับ1เนี่ยอลันเชียเรอร์
อืม
222 ล้านปอนด์ อันดับ2 ฮวนเซบาสเตียนเวรอนครับ 155.4 ล้านปอนด์ แต่อันนี้ดับนะ ดับทั้งเวอร์ชั่น
ครับ
โอ้โห
มาอยู่กับแมนยู แล้วก็มาอยู่กับเชลซีก็ดับต่อเนื่องนะครับ อันดับ3 เป็นสแตนคอริมอร์ครับ จากฟอเรสต์ไปอยู่ลิเวอร์พูล
อื้อหือ
132.9 ล้านปอนด์ อันดับ 4 ริโอเฟอร์ดินานด์ครับ จากลีดส์ไปอยู่แมนยู
โอ้
ตอนนั้นเป็นสถิติกองหลังนะ
30 ล้านป่ะตอนนั้น
132.5 ล้านปอนด์ใช่ครับประมาณนั้นฮะ
เออ แพงแพงมาก
อันดับ 5 ปอล ป็อกบาครับ จากยูเว่ไปแมนยู 126 ล้านปอนด์ อันดับ 6 ครับ ก็เป็นเฟอร์ดินานด์อีกแล้ว ตอนเวสต์แฮมไปอยู่กับลีดส์นะฮะ
<chuckles>
โอ้โห
อันดับ 7 เวนรูนี่ครับ อันดับ 8 เดอะไวท์ยอร์ก อันดับ 9 เดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ 117.3 ล้านปอนด์ แล้วก็
โอ้โห
อันดับ 10 เป็นเฟร์นันโด ตอเรสนะครับ 50 ล้านปอนด์ ณ ตอนนั้นถ้าตีเป็นปัจจุบันประมาณ
โอ้โห
อื้อฮือ
112.3 ล้านปอนด์
เออ
นะฮะ
ครับอ่ะ
อันดับ 11 เป็นอังเดรเชฟเชนโกครับ
ไปต่อ
จากเอซีมิลานมาอยู่กับเชลซี ก็ตอนปี 2006 นี่ประมาณ 30 ล้านปอนด์ 12 แอนดี้โคครับ จากนิวคาสเซิลมาแมนยู 13 รุดฟานิสเตอรอย จาก PSV มาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 14 ครับ จิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงจากแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับเชลซี 15 นะครับ เป็นฟาบริซิโอ ราวานิเอลี่นะครับ จากยูเว่ไปอยู่กับมิดเดิลสโบรนะครับ 16 คริสซัตตันครับ จากนอริชไปอยู่กับแบล็กเบิร์น คนนี้เคยเล่นกับอลันเชียเรอร์มาก่อนนะฮะ
อืม
แล้วก็ 17 ครับ แจ็คกิลิชครับ สดๆร้อนๆครับ จากวิลล่าไปแมนซิตี้ 18 ยาบสตัมจาก PSV ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะ 19 โรเมลู ลูกากู อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เพราะมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา
อา
แล้วก็อันดับ 20 ครับ ก็คือไมเคิลเอเซียงนะครับ จากลียงมาเชลซี เอเซียงเนี่ยมาหลังดร็อกบาปีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ค่าตัวของเอเซียงทำลายสถิติสโมสรดร็อกบาตอนนั้นไป 2 ล้านปอนด์นะครับ ประมาณนี้ฮะ
อืมนี่เท่ากับว่าใน20อันดับแรกอะมีแจ็คกรีลิช
จะ
กับ ลูกากูที่มันเป็นห
ลูกากู
ลูกากู
ลังเอฟเฟกต์ยุคเนย์มาร์แล้วมันก็เลยเป็นค่าตัวไม่ได้ผันผวนอะไร
ใช่ใช่
อืม แล้วก็สังเกตดูว่าจะมีแมนยูไนเต็ดมีเชลซีซะส่วนใหญ่เพราะว่าผมว่าไอ้มันเกิดขึ้นในช่วงที่
เยอะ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 
สองทีมเนี้ยกำลังอยู่ในช่วงความยิ่งใหญ่ของตัวเองอ่ะแมนยูก็
อืม
ลงทุนได้มีงบประมาณเชลซีก็ซื้อนักเตะมานะลงทุนด้วยเม็ดเงินแต่ผมว่าใน
เออ
list 20 อันดับเนี้ยคือถ้าให้เรามานั่งดูรายชื่อจริงๆอ่ะมีคนที่ล้มเหลวแค่ไม่กี่คนเองนะ มีคนที่ย้ายทีมแล้วไม่ประสบความสำเร็จอ่ะส่วนใหญ่
ครับ
มักจะปังหมดเลย
ส่วนใหญ่ดี ส่วนใหญ่ดี
ใช่ส่วนใหญ่ดีหมดเลยนะครับ มีแค่ไม่กี่คนเองนะ ก็ถือว่าเป็น
จริงๆ
สีสัน
จริงๆ Athletic UK นี่เขาใส่มาถึงโอ้50 60 70อันดับเลยแต่ว่าถ้าเราเอามานั่งพูดหมดเลยเนี่ยมันก็จะ
อืม
ยาวเหยียดเกินไป ใช่ไหม
อืม
อื้อฮือแต่ว่า <chuckles> ไม่แปลกนะที่ไม่มีลิเวอร์พูลใน
ครับผม
list ตรงนี้นะฮะเพราะว่าขนาดปัจจุบันมาถึงยุคไหนต่อยุคไหนแล้วลิเวอร์พูลแกก็จะซื้อตัวไม่เกิน50ล้าน
อืม
นะตอนนี้ส่วนใหญ่นะมีฟานไดค์ที่ซื้อ75แล้วผมไปเปิดดูมาเนี่ยอยู่ในแถวแถวอันดับโอ้โหสูงเหมือนกันอะ30-40ก็ค่าตัวก็พุ่งเป็นจากเดิมมาแค่5ล้านเป็นแค่80ล้านเองของฟานไดค์
อืม
ครับ
ครับผมอ่ะโอเค
อ่ะ นี่ทั้งหมด
นี่คือเรื่องราวที่เอามาฝากในวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันครับขอบคุณผู้สนับสนุนอีกรอบหนึ่งครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะฝากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับบริการด้านการเงินนะแบบครบถ้วนครบวงจรเลยนะครับก็ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าจะสมัครแอปพลิเคชัน K-Pass นะแล้วก็เปิดบัญชีธนาคารโดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมก็ได้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
โอเคครบถ้วนครับนี่คือทั้งหมดครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมนะแล้วก็กลับมาพบกับเจาะประเด็นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ